อ่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นคลิปที่ 3 นะคะ คลิปที่ 3 เนาะที่เราจะทำการถ่ายทำเนาะ เป็นคลิปที่ 3 เนาะ รอบนี้เราจะเคลือบน้ำตาลแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราทอดกรอบแล้วเนาะ กล้วยเราจะเคลือบน้ำตาลที่เราเจียวแล้วเนาะน้ำตาลที่ยายข้าวหอมเจียวแล้วเมื่อกี้นี้เนาะนะคะ น้ำตาลที่เจียวแล้วเราก็สิเคลือบ เพื่อให้เขามีรสชาติหวานเนาะ เคลือบกล้วยฉาบของเราเนาะน้องหอมก็จะเคลือบกล้วยฉาบ แต่ถ้าเราอยากให้เขากรอบมากกว่านี้เนาะเราก็จะเอาลงทอดกรอบอีกหนึ่งครั้งนะคะจริงๆมันจะต้อง พักให้มันเย็นกว่านี้อีกก็ได้เด้อพี่น้องนะคะ มันจะได้จับเกล็ดขาวๆงามๆเนาะ แต่ยายหอม ทำให้ดูเพราะว่ายายหอมจะ เอาลงทอดกรอบอีกหนึ่งรอบ จะทอดกรอบอีกหนึ่งรอบเด้อพี่น้องนะคะ เคลือบกล้วย เคลือบด้วย น้ำตาลที่เรา ทำเป็น เนี่ยเราก็จะเอาลงคลุกเด้อพี่น้องนะคะ ลงคลุกน้ำตาลนะคะ เหนียวๆใช้น้ำตาลเหนียวๆนะมาใส่ เราจะลงทอดกรอบอีกรอบเด้อพี่น้องนะคะ เพราะว่าต้องการเนี่ยมันกรอบๆมากๆเลย มันจะได้กินง่ายๆหน่อยเนาะทอดกรอบๆ โอ้ย เดี๋ยวก็จะตั้งกระทะ ทอดกรอบอีกหนึ่งครั้งนะพี่น้อง เพื่อให้เขาความกรอบเนาะเราชอบกรอบ ไฟจะเห็ดให้ อ่อนเกินไปก็ไม่ได้แรงเกินไปก็ไม่ได้นะ เอาแบบพอดีพอดี <coughs> เจ้าบ้านก็บ่ค่อยสำบายเด้อพี่น้อง ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
นี่
ก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์เนาะ
แม่ดูสิ น่าทานไหม
น่าทานค่ะ โอ้ย มีคนอยู่ใกล้ๆด้วย เดี๋ยวคลุก
แม่จะเอาไปแล้วเหรอ
น้ำตาลแล้วก็จะเอากรอบอีกหนึ่ง เขาทานนะ น้องข้าวหอมเนี่ย เนยในตู้เย็นหมดหรือเปล่า เราลืมหรือเปล่า ตอนแรกคิดว่ามันเหลือเนาะ แต่น้องข้าวหอมเราบอกว่ามันหมดแล้วแม่ ว่าซั่น แล้วก็ทอดอย่างนี้แล้วก็กินได้เลยเด้อพี่น้องนะคะ เราจะเอาลงคลุกความร้อนอีกนิดนึง เพราะว่าหอมคิดว่ามันจะกรอบดีกว่านะ ถ้าเราทอดกรอบอีกหนึ่งรอบเนาะ สำหรับกล้วยฉาบนะคะ ใส่น้ำตาลเชื่อมอีกนิดนึง เราต้องทอดกรอบอีกนิดนึง เพราะว่ามันโดนน้ำตาลแล้วรอบนี้ เราก็สิทอดบ่โดนดอกพี่น้อง เพียงแต่ไฟแห้งๆ เอาเกลือลง เอาเกลือลงแล้วก็โยนลงไป แล้วก็เอาขึ้นได้เลย แล้วก็สะบัดสะบัด สะบัดสะบัดใส่ตะแกรงได้เลยเนาะ กล้วยฉาบเรา พร้อม พร้อมที่ประทาน หวีนี่พี่น้อง หวีหนึ่ง หวี ไม่ได้ทำเยอะ แล้วเป็นหวีเล็กๆด้วยนะ หวีเล็กนิดเดียวนะคะ หวีเล็กนิดเดียว หอมเคลือบน้ำตาลแล้ว เดี๋ยวจะเอาลงทอดอีกครั้งหนึ่งเป็นกล้วยอบเนย จริงๆแล้วใส่เนยแล้วมันจะเหลืองๆเนาะ แต่อันนี้เนยมันหมดหรือไงนี่แหละ น้องหอมมันควันตัวลูก ออกจากควันไฟนี้ เออ รู้ว่ามันควันไปตรงนั้น หนูต้องออกจากตรงนี้สิลูก ตรงไหนที่มันอันตรายเราหลบออก เดี๋ยว
แม่
เดี๋ยวให้ไฟมันติดก่อน
ใช้อันนี้ไหม
ใช้สิ จะทอดอยู่ตอนนี้นะ ก็จะทำยังไงเนี่ย ก่อไฟอยู่เนี่ย นี่ไงไฟติดแล้ว ก็จะเอากล้วยฉาบที่เราเคลือบน้ำตาลลงแล้วทีนี้ ทอดกรอบอีกหนึ่งรอบ มันจะได้กรอบๆ ใส่น้ำน้อยๆเด้อพี่น้อง อันนี้ความน่าจะใส่น้ำ มันยังไม่เย็นไง มันจะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ น่าจะใส่น้ำเยอะเกินไป เพราะว่าไม่อยากให้น้องข้าวหอมเขากินไป เพราะว่าเพิ่นไอ เพิ่งจะแคกๆๆๆ เพิ่งจะหาย บ่ทันได้หายดีปานใดนะ ก็อยากบ่ให้ลาวกิน แต่ว่าลาวชอบกินกล้วยฉาบ ก็เลยอ่ะ กินก็กินอะไรประมาณนี้เนาะ ไอบ่แห้งดอก ไอแบบห่างๆ แล้วก็จะลงเอาลงทอดอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้อง กรอบแล้ว เราจะต้องทอดกรอบอีกหนึ่งครั้งกับการเชื่อมน้ำตาลเนาะ ทอดรอบนี้เราจะทอดไม่นานเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราใส่น้ำตาลไปแล้วเนาะ เราจะทอดกรอบอีกหนึ่งครั้ง แต่จะทอดไม่นาน เพราะว่ามันจะไหม้เนาะ <laughs> เพราะว่ารอบแรกมันก็เหลืองๆแล้วเนาะ มันจะไหม้ แต่มันจะกรอบ เพราะว่าเราใส่น้ำตาล แล้วมันจะเป็นเหนียวเหนียว แล้วไฟอ่อนก็ไม่ได้นะ ไฟแรงก็เกินไปก็ไม่ได้ ก็จะไฟกลางๆเนี่ยพี่น้อง ไฟกลางๆ ใส่กล้วยทอดลงไปแล้ว กล้วยฉาบลงไปแล้วกับน้ำมันเนาะ แล้วยายหอมก็จะกรองออกเนาะพี่น้อง นี่ก็ที่ใส่น้ำตาลแล้วก็น้ำเชื่อม แล้วก็ลงมาทอดกรอบอีกหนึ่งรอบเนาะนะคะ เดี๋ยวถ้ามันกรอบๆเนาะ เราก็จะใส่ตะแกรง เพราะว่ามันจะออกเชื่อมน้ำตาลเข้าไป มันจะออกหวานๆเนาะ ยายหอมทำเยอะมากแล้วเนี่ย ทำกระทะหนึ่งเนาะ วันหลังค่อยทำอีกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเอาวันละหนึ่งหวีไปก่อนก็แล้วกันเนาะ เพราะว่ากล้วยดิบเท่าไหร่ค่ะ ว่าจะเอาไปใส่กฐินไม่ทันละ มันลูกเล็กเกิน มันก็สวยพี่น้อง นี่เชื่อมน้ำตาลแล้วเด้อพี่น้อง เชื่อมน้ำตาลแล้ว ทำกล้วยฉาบ จริงๆจะใส่เนยมันจะสีเหลืองสวยเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กล้วยฉาบของเราหน่อยนะคะ แซ่บๆเต็มกระทะแล้วพี่น้องนะคะ เดี๋ยววันไหนเราก็จะทำเมนูกล้วยทอดดีไหมวันหลังเนาะ แต่มันยังไม่สุกอะ เอากล้วยฉาบไปแล้วกัน จะไหม้กระทะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะหน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นแล้วเด้อนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ 1 นาที ยายหอมจะเอาออกใส่ตะแกรงแล้วก็สะเด็ดน้ำเนาะนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ